เช้านี้ กินก๋วยจั๊บดีกว่าฮะตลาดนัดโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ครับ น่ากินมากๆเลย นี่ฮะจัดมาแล้วฮะ ก๋วยจั๊บ แยกน้ำมาเลยนะเพราะเราเอามากินที่ทำงาน เดี๋ยวจัดการราดน้ำสักหน่อย ได้มาแล้วเราก็จะเทน้ำใส่เลย เนี่ยน้ำสีแบบข้นๆเลยฮะ ก๋วยจั๊บของเราฮะต้องกินร้อนๆถึงจะอร่อย โอ้โหหยดลงไปเลือด เติมน้ำตาลหน่อย ตอนเช้าเลย พริกพริกพริก ไม่ต้องเยอะ น้ำเปรี้ยวสักหน่อย น้ำปลาสักนิด พอแล้ว คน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  ชิมดูหน่อย อร่อยละ นี่ฮะเนี่ยชงมาแล้วก็อันนี้ สมมาแล้วก็แบบนี้น่ากินฮะน่ากินนะ นี่ฮะ ก๋วยจั๊บมื้อเช้าแซ่บๆมา กินกับน้าเล็กฮะแซ่บอีหลี อ่ะเนี่ยมื้อเช้า วันนี้ ก๋วยจั๊บ น่ากินจ้ะ อร่อยครับ มีทั้ง หมูชิ้นหมูกรอบนะ มีเลือด หนังหมู ไข่ต้ม ครึ่งฟอง เคี้ยวหนึบๆหมูกรอบ น้ำเต้าหู้นะ อร่อยเข้ากันนะ นะก็ใครที่มีโอกาสมาเดินตลาดนัดนะ ตอนเช้าๆเนี่ย แนะนำเลยก๋วยจั๊บ อร่อยครับ ร้านที่อยู่ใน ใต้ถุนของเราในที่ตลาดนัดโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะ